สวัสดีครับ วันนี้จะพามาติดตั้งตัว ลดเสียงแตรของ Neta V นะครับ ซื้อมาจากแอปสีส้ม 750 บาท มันก็จะได้ เป็น ตัวตัดเสียงแตร แล้วก็มีปลั๊กพ่วงใส่ตัวก่อนเข้าแตร แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ไปต่อกับแตรนะครับก็คือเอาตัวนี้ไปคั่นกลาง ซื้อมาก็ ปึ๊บ มีคู่มือให้ โอเค ในเบื้องต้นเขาก็จะบอกว่าผมก็ทำตามเนี้ย ให้ไขน็อตแล้วก็สกรูที่อยู่ใต้ท้องรถออกนะครับ ก็คือ น็อตพวกนี้ คลายออกแล้ว มันก็จะอยู่ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟแฟลช ในการติดตั้งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะมีปลั๊กอยู่ที่ แตรนะครับ เรามือล้วงเข้าไปจากข้างล่างอ่ะ แล้วเราก็ถอดปลั๊กออก แล้วก็ปลั๊กใหม่ ใส่เข้าไป แล้วก็ เอา ตัว มันจะเป็นไอตัวตัดเสียงนะมันจะอยู่ระหว่าง มันจะคั่นกลางระหว่างปลั๊กกับแตรนะครับ เราก็เอา ขั้วของตัว อะไรนะตัวตัดเสียงฝั่งหนึ่งอ่ะเสียบเข้ากับแตรอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเราก็ต่อที่ปลั๊ก นะครับเราก็มีเทปกาวสองหน้ามาใช่ไหมพอต่อเสร็จเราก็ ติดเทปกาวสองหน้าให้มั่นคงนะครับ แต่ว่ามันต้องเอามือล้วงเข้าไปมันมองยากก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอามือ สอดเข้าไปอ่ะเพื่อนๆก็จะจับจังหวะได้ แล้วก็สามารถถอดก็ต่อสายใหม่ได้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามากดปุ่มล็อกรถ ปลดล็อก เงียบเลยนะครับ ล็อกรถ ปลดล็อก โอเค เรียบร้อยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Angry Channel ด้วยนะครับ